สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ หก นะครับผม สำหรับวันที่ หก แอดมินให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ สอง สำหรับแนวทางนะครับผมสายวิ่งสายรูดมา สอง หก ในรอบเฉพาะกิจ รอบพิเศษหลุดไปนะครับผม ก็มาในรอบปกติ สอง สี่ และก็ สอง หนึ่ง สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ และก็ สอง สี่ ตัวเก่าตัวเดิมนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ เจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ ศูนย์ กับ แปด ศูนย์มี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า และก็ ศูนย์ หก สำหรับ แปด นะครับผม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แล้วก็ แปด หก สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น สี่ หนึ่ง เบิ้ลศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่แล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม ห้าศูนย์สอง สามศูนย์สี่ สามแปดหนึ่ง และก็หนึ่งแปดสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ